หลังจากที่ Mindy สร้างบ้านแล้วก็สร้างฐานของตัวเอง แล้วมีไก่อยู่
อย่าฆ่า
4 ตัว เราก็ได้ผจญภัย แต่ปรากฏว่าเราลืมอะไรบางอย่าง หมาทุกคน เราต้องมีสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็คือหมา เราต้องไปหาหมาทุกคน เราอยากได้หมามากอะ
ไม่เธอไม่เอาไฟกลับไปก่อนกลับไปที่ฐาน เอาไฟวางทำไมเธอไม่ทำถนนนะ Mindy
ทำถนนอะไร
กลับไปก่อนกลับไปหน้าประตู
ทำถนนจะได้จำทางได้เหรอ
เออเดี๋ยวเธอก็รู้ไปกลับไปก่อน
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ
เอาสแลบทำเป็นถนนเอามาดูนี่นะ เอ้ยหรือหินก็ได้นะ
เออหิน เพราะว่าหินมันเยอะนะคุณ อ๋อจำได้
เธอทำเป็นถนนแบบเดี๋ยวระวังตัวอย่างนี้นะ
อ๋อ รู้ไม่รู้
เธอบอกว่าไม่รู้
รู้
<laughs> ตอนนี้นะ
ไม่รู้ รู้
ก็
ฉันรู้
เฮ้ย
ให้มันซับซ้อนสวยๆ โอเคทุกคนมา นี่ เป็นไง ต้องคงสร้างยังไงฉันทำไม่เป็น
เธอก็แค่ทำแบบนี้ Mindy
ทำไม่เป็น
ดู พี่ดูดิ โรหยุดใช้งานเราได้แล้ว Mindy
เออมันเออ
นี่ดู
เออดูหน้าหน่อยสิ Mindy หน้าแห้งนะกินน้ำดิปากแห้งด้วยกินน้ำเร็วเราจะหน้าเหี่ยวเป็นคนแก่อายุ80แล้วอ่ะ
อัดคลิปอยู่ นี่เรามีไอเดีย นี่กลับมา ก็คือ อ๋อ เธอมีหินเยอะใช่ปะทำไมเธอไม่ครับกำแพงหินน่ะล้อมเหมือนเป็นสนามอะเอาเปล่า
ได้
เอาดิ
ฉันรู้
เอ้ยกลับ
นั่นไงนั่นไง
อันแรก เออครับ กำขึ้น
ครับให้เยอะๆเลย
มาเดี๋ยวเราโชว์ที่เราหมายถึงดูนี่นะมันที่ ดูก็คือเห็นตรงนี้เนาะทำ
ฉันรู้รอบ
แล้วก็
เหมือนบ้านสวยๆโอ้ my god ยาวเกินไปไหม <laughs> ยาวเกินไปไหมอะนะคุง
แล้วก็เธอมีเฟนส์นั้นป่ะ แบบเธอต่อ เราทำให้มันสั้นกว่านี้กัน
ไปไปไป
อ๋อต้องมีไอเดียดูเนี่ยนะ
มาเข้ามาดิก็ครบ ใหญ่อะนะคุงอะไรวะ
ก็จุดเป้าหมายของเอ้ยก็ดูวิวได้ไง แล้วก็อ๋อมันดิ
อ๋อ เหมือนแบบอยู่ที่สูงเนาะ
เออแล้วเราขอพูดก่อน ก็คืออ๋อ
แล้วก็นั้นไง
เฟนส์อะ
หันไปดิ
มันเป็นแบบประตูที่มันแบบ ประตู
อ๋อเฟนส์นะเหรอ
อ๋อนี่ไง ลองกดกำหนดไม่ได้ดิ ประตูเฟนส์อ๋อต้องมีไม้
กดอัน
อ๋อครับครับครับ
ครับไม้ ควีนขี่
แล้วก็ ดูนี่อ๋อเธอจะวางประตูไว้ไหนก็ได้นะโอเคแบบ
ได้ได้ได้
วางไว้ตรงนี้แต่เธออ๋อทำกำแพงหินเพิ่มดิ เฮ้ยอย่าวาง ทำกำแพงหินเพิ่มดิมันดิ เฮ้ย
ก็สร้างให้มันรอบมาทางนี้เหมือนบ้าน
ไม่แบบ ดูดิแบบสมมติเป็นแบบทางลัดแบบดูนี่นะ แบบเนี้ยเออ
อ๋อ แต่ ฉันขัดใจอันนั้นอะเอามานี่เอามานี่ฉันไม่ได้จะลบอะไรของเธอ
เธอจะวางรอบตรงนี้
เนี่ยอะ เอานี้ออกไป
เออไม่ก็ดีแล้วนะ <laughs> เป็น The Grand Oak เธอครับกำแพงหินเพิ่มดิ นี่เธอครับกำแพง อ๋อมีในหีบเพิ่มอ่ะไม่เห็นในหีบ
รู้
ไปเด็กทำ
วางตรงไหนนะ
ก็ตาม เออฉันอะอ้อมไปเอ้ยอย่า
ฮะ
มันได้ตูลบ อ๋ออย่าลืมวาง torch น้ำดิวาง torch ดูดีแบบคุกกี้ไม่อันนี้เป็นที่ดูไง อมดีอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ป่ะ
อ่า
แบบเนี้ยแล้วก็แบบ
ดูดีว่ะ เยี่ยมว่ะ
แต่แบบอันนี้เราขัดใจ
มันไม่ติดกันนะเหรอ
แต่แบบดูนี่นะ ชีชดูดีเปล่า เราค่อยทำกำแพงด้านนี้พรุ่งนี้นะ
เออ
แต่แบบเธอจะวางอันนี้ไว้ไหน
อะไร
เพราะฉันแบบไปนอนนอน
แล้วก็ขอเอานี้ออก โอเคทุกคนนอนกัน
ทำกำแพง
บ้านเราอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวค่อยทำชั้นร้อน
ฮะ
ค่อยทำต่อ ค่อยทำบ้านใต้ดินด้วย แต่ตอนนี้ทำกำแพงหินก่อน
ชั้นสอง
ไม่ชั้นสองยังไงมันก็จะจากเหลี่ยมใช่ไหมดิดูก็จะกลายเป็นเหลี่ยมสูงมันก็จะน่าดู เธอครับกำแพงหินดิ ครับกำแพงหิน ไปลายสแต็กนี้กดไปชิปไปที่กำแพงหิน กดชิฟ กดไปแล้วกดชิป มาดูนี่นะ
เอ้ย
เนี่ยคือตันของเธอ เนี่ยแล้วก็ ท
มา
ำด้านแบบ
อีกด้านหนึ่ง
ข้างบนอะ แล้วก็เลี้ยว ทำเลี้ยว
หน้าตัว
แล้วก็ ไปซ่อนเนอร์แล้วก็เลี้ยวไปตรงนี้
หน้าตัว
เอ้ย มีไอเดียวางไว้ตรงนี้
หน้าตัว
เอามาก่อนเอามาก่อนดูนี่นะ ดูนี่นะ แล้วก็
หน้าตัว
ไม่แต่ดูนี่นะช
เอานี้เอานี้เอานี้ใส่
ี น่ะวางไฟได้
ทะเลาะไอเดียเอาวางอีก
ก็
โอ้เร็วหน้าตัว
ทำเสร็จแล้ว ดูดิโอ
สว้ยอะทุกคน
ขึ้นหมด
อันนี้สวย
โอ้ช่างเนอร์ดีแล้วดีแล้ว ทำเป็นลำคลองได้ไง
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว เคมได้กลับไปตรงนั้นดิ
แล้วก็แค่ต้องหากระป๋อง
ตรงนี้ด้วยกำแพงตรงนี้ด้วย ไม่ที่เรา
โอ้
หมายถึงคือแบบ อันนี้มันแบบเธอรู้สึกมัน
เธอนั่นแหละเธอทำอ่ะ
แต่เรา
ไม่ก็เธอทำแบบเนี้ย
แบบ ทำให้มันอยู่ข้างหลังได้นะให้มันอยู่
อะไรวะ เนาะ
แบบเนี้ยเออ
เอา <laughs> ไม่ make sense เลยว่ะ
เออแต่แบบเพื่อ defense เธอลบบล็อกดินดิลบบล็อกดินข้างหน้าเธอ ลบบล็อกดินเออลบไป ลบด้วยเดี๋ยวมันข้ามรั้วได้ไงตรงนั้นลบตรงนั้นอะ
ไหนเนี่ย
เออลบไป ลบไป แล้วก็ลบข้างบนสูงๆอะ ให้เป็นเออพักเออตรงนั้น เอออันนั้น ก็ได้ แล้วคือ เออ ก็โดยสำคัญมันก่อน
ก็นี่ไง
คือเท่านี้ให้มันสูงเท่านี้แล้วก็ ลบเป็นหน้าผาแล้วก็ เออได้ละเพราะว่าสมมติสองบล็อกสตุมก็ เหี้ย
มาทุกคนมันยังไหม
เธอลบด้วยเธอลบด้วยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเออไปลบเออเธอกลับไปฐานก่อนกลับไปฐานไปทำ shovel ดิ
ชาบูอะไร
คนวิธีการไปตรง มา shovel เธอไม่ทำเนื้อไก่อันหรืออันอื่น ไม่เธอยังอยู่เลยเออ shovel กลับไปตรง กลับไปที่เนื้อไก่เอาไม่กลับไปที่เนื้อหมูอ่ะ เออกดไปให้หมดเลย แล้วก็ใส่เข้าไป คราวนี้เธอครับ shovel ดิ
ไม่หรอ
อืม แล้วเธอก็ ตรงนั้นปะนั่นเออขุดเลยขุดเลยเดี๋ยวมันกระโดดข้าม ขุดอันที่มีสองบล็อกอะ เออ เอาพอแล้วก็ขุดอันนี้ เอา defense ไป ตรงนั้นนะ
ตัว
ตรงนั้น อ่ะพอเอามันรีบไป เดี๋ยวออกไป เออ เสร็จสิ้น
แล้วคนแล้วพวก
เธอไม่ทำถนนต่อ
แล้วพวกซอมบี้มัน
ทำถนนเออช่างเธอ
ทำไม่ได้
ไม่เธอทำถนนเอง ก็เธอจะเดินไปไหนล่ะก็ทำถนนตามเธอไปด้วย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทำเป็นถนนแยกแบบตอนนี้ไปทางนั้นไปที่ขุดเหมืองหรืออะไรไปเร็วไกลทางคือ
สร้าง ที่อยู่สร้างป้ายได้ปะ ไว้
Mindy สอบ cringe
<laughs> อะไรอ่ะ
เชฟ
อะไรโดนอะ
greenish
อี
เออปะถ้าทำทางนี่ทำทาง ทางหินอะ ทำนี่
ชีน่าเกลียด
ไม่ Mindy คือเราไม่เข้าใจคือแบบ เออก็ได้พอได้แต่ว่าแบบเอามาก่อน
ห่างๆอะเหรอ
ไม่ ทำไม่ทำไปทางเนี้ยเออแล้วก็ทำแบบ
เอ้ยเดี๋ยว แล้วก็ต้องการอีกอันนึง
มันมีรูอยู่เบบี้ซอมบี้มาได้
อะไรนะ
มันมีรู
อะไรเบบี้ซอมบี้อะไรนะ
วางตรงนี้ไว้ข้างหลังเธออะ เบบี้ซอมบี้มาได้ โอ้ย
ทำไม มันสูง
ก็พอได้แต่ไม่ ที่เราจะทำดูนี่นะ คือไม่ใช่แบบนั้นแต่แบบดูเราก่อน แทนที่เธอจะแบบ แบบนี้ เป็นตอน
ไม่ใช่เนี่ย
เป็น เออใช่ ช่างเถอะ ทำก็ต้องมีความแตกต่างบ้าง
อะไร ใช่ไงที่ฉันหมายถึง Every day
ทำ
ป้าได้ปะว่าทางนี้ไปทางไหน
ค่อย
เอาช่างเถอะอันนี้ทาง
แหลมจัง
ก่อนนะเดี๋ยวจะกินเสร็จ นะเดี๋ยว กินไม่ก่อนไม่ก่อน
ไม่ Mindy แต่แบบ หนึ่งเอามาก่อน อะไร เดี๋ยวนี้นะ
ตลกอ่ะ
หนึ่งนะ แบบ
เหมือนหน้าคนเลยอ่ะ ที่ฉันจะทำอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ฉันไปทางนี้แล้วก็มาสร้างมันด้วยทำไมเธอต้องหลอกฉันด้วยวะ Every day
มันไกลๆกันหน่อย
ไม่อะไม่เอาอะไม่เอาอะ ไม่เอาอะไม่สวยอะ
ไปดิ พอดิ
จะเอาอันนี้ เอาอะไรมาแทน
สแลบอะ
นี่ไงสลับ
เออวางดิ ลืมดูบนฟ้าด้วยนะ <laughs> Brownish ถ้าจะไปไหนเนี่ยก็สร้างทางไปตรงนั้นดิ
นี่ไงก็จะหาหมาป่า แรก
ก็วิวดีนะ
สวยอ่ะ ต้องขอบคุณเราเลย
เออสร้างต่อดิ ไปดูจากบาลคอนี่ดิ
บาลคอนี่ กะว่าจะทำ
หยุดย่า
ไม่กะว่าจะทำ
no ยิง
น้ำตรงเนี้ย
เออก็ใช่ไง อ๋อเวลไง เออดูดีอยู่ กล้องเดินไปตรงนั้น
สวยชิบเป่งว่ะ
ไปนอนก่อนไหม
นอนอะไร
ไปครับสลับเพิ่มดิ
อ่ะ
ฮะเอามา เธอมี อยู่เยอะเลยในกระเป๋าอ่ะ แต่ถ้ามันมีไม้น้ำตาลอยู่ในนั้นวะ ขาบวาง กดชิปเลย มาเดินไป
นี่นะ
เดี๋ยวกลางคืนเธอไม่ต้องนอนนะค่ากระดูกเธอจะได้เอา
มีกระดูกไหม ถ้ากระดูกจะได้กระดูก
ตัวเนี้ย เมื่อวาน เออ เป็น กับฐานแม่กับฐานเออวาง คนไปตรงที่เดิมรีบวางแล้วรีบวางรีบวาง
มันมาแล้วอะ
เหี้ย
ดูทางหลัง
เกมมีเปิดเติบ
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้คืนนี้ไม่ต้องนอนไปรอในบ้านไป ไม่ใช่ creeper มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
creeper มา
เธออยากได้หมาหรือเปล่าล่ะ เลือก your choice เธออยากได้กระดูกไปให้หมาปะ
ไม่ เดี๋ยวเธอดูนะกระดูกมันจะมา มันจะมีกระดูก มันจะมีกระดูกที่จะตายแล้วมันจะมาหา
ไม่เพราะเธอนอนเร็วเกินไป เชื่อดูเมื่อกี้วัวโคตรหลอนเลย
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ไกลคนเดียวไง เชื่อยามนี้เอ้ยซอมบี้ เชื่อ กระโดดดิ กลับไปกลับไปกลับไปเดิน
หยุดวัวน่ากลัวว่ะ
เดิ น เดินเดิน
น่าวัวน่ากลัว
ฟังนะเดี๋ยวได้กลับ กลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว
เสียวหลังอ่ะ เชี่ยว มีกระจกใหญ่ยักษ์ด้วย อย่างนี้มันก็เห็นเราดีวะ
ไปทำทางต่อ เอ้ยดูจากกระจกดิขอดูจากกระจกอ๋อไป ครับขวานอันใหม่ป่ะ
โอ๊ยมันทำลูกเยอะมากเลยนะ
ไป ครับก็ลืมเปล่าว่าเธออยู่ในกล้องอะ มาครับขวานไป
แล้วทำไมอ่ะผิดเหรอ
ครับขวาน ขวานอันใหม่อ่ะขวานอันเก่าโคตรพัง
ไปกินก่อน
อีก1 ชั่วโมง
ไปไหนเหรอ ไปไหนล่ะ
เอาข้าว
อ๋อ นี่นะคง
เธอไปทำทางต่อเลย มีน้ำลายกระเด็นโดนแขนที่เอากระดาษเช็ดเนาะ
นะคงลืมไปแล้วเหรอเธออยู่ในกล้อง
เพราะเดี๋ยวล้าง อะไร
ก็น้ำลาย ไม่จริง
ก็เธอไปทำ
เธอหยุดยังนะ นี่เราก็
เดี๋ยวมันก็หาย
น่าเกลียดชิบเป่งว่ะ
ไม่ อย่าทำทางนี้ไป ไปขุดด้านนี้
ไม่ทำไฟเหรอ
เดี๋ยวค่อย
ทำไฟข้างทางเนี่ย หวังว่าเดี๋ยวคุณจะไม่เห็น
นอนกับแบบนี้นอนแกะตรงนี้ วิวุยเจอกันตอน
วุ้ยๆนะทุกคนเจอกันตอนต่อไปนะทุกคน
วันนี้เราต้องเอามา
เราต้องมาเอาหมาให้ได้
เอา